การสวดจักรพรรดิมีเป็นวิธีช่วยให้เราเนี่ยใช้หนี้ได้ไหมคะจะ
ความเชื่อนะ มีสัจจะ
สัจจะในเรื่องอะไรบ้างคะ
อะไรก็ได้ จะใช้ชีวิตโดยสัจจะเนี่ย จะสวดมนต์หรือจะ สร้างอารมณ์ให้ดีตลอดเวลา สวดมนต์ตลอดเวลา ขอให้หนี้เนี่ย
อันนี้
บรรเทาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดประมาณนั้นนะ
หนูพูดในฐานะที่ตัวเองเคยเป็นลูกหนี้อะค่ะแล้วไม่มีสัจจะคนหนึ่งตอนนั้นชีวิตมันอีรุงตุงนางมากเลยแต่พอเราเริ่มมีสัจจะอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการหาเงินมาใช้เขาแต่ว่ามีสัจจะในความดีเล็กๆน้อยๆนี่มันเป็นตัวช่วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นหนูแอบมั่นใจเบาๆว่าคนที่ฟังอยู่ตอนนี้บางคนเนี่ยก็ยังมีภาระอยู่เนี้ยสัจจะที่เขาจะเอามาตั้งเป็นคำอธิษฐานให้ปลดหนี้ได้เนี่ยง่ายที่สุดคืออะไรคะ
ง่ายที่สุดคือสวดมนต์ เพราะหลวงพ่อท่านต้องการให้สวดมนต์
คราวนี้ สมัยหนูสวดใหม่ๆตอนนั้นหนูยังไม่เชื่อหลวงตาใช่ไหมคะว่าสวดมนต์แล้วมันจะมีเงินมาใช้หนี้ได้ยังไงหนูเคยเชื่ออย่างนั้นอะหลวงตาทำ
หลวงตาก็เหมือนเรานะ
แต่ทุกอันเนี้ยสวดจริงๆ
หลวงตาก็ ไม่ค่อยเชื่อหลวงพ่อเท่าไหร่ละสวดมนต์เนี่ย เลี้ยงชีวิตได้
หลวงปู่พูดคำนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ไม่เลี้ยงชีวิตได้ยังไม่พอเลี้ยงทุกคนได้ในอนาคต
คนใกล้ๆตัวได้อีก
แต่ตัวเองต้องเอาจริงนะท่านบอก
หลวงตาเหมือนเขาเรียกว่าตอนนั้นน่ะหลวงตามันมีภาวะบีบบังคับไหมคะหลวงตาเลยต้องไปสวดมนต์อย่างเดียวหรือว่าเชื่อท่าน
ไม่มี ไม่ได้บีบอะไรเพราะทำงานอยู่
อ๋อ
แต่ คือไม่ได้มีภาระอะไรล่ะแต่ว่าที่ท่านพูดนะท่านให้อยากให้เราขยัน
ค่ะ
ขยัน ขยัน
คือ
ในการสวดมนต์ไง
ขยันในการบันทึกบุญเพื่อต่อบุญ
ใช่
แล้วก็สร้างทรัพย์ ให้กับตัวเราได้
ใช่ ถูก
โอ้อย่างนั้นในวันนี้ของอย่างของหนูอะตอนอันนี้แชร์ประสบการณ์ใช่ไหมคะตอนที่หนูแบบเอ๊ะเอ๊ะกับคำสอนหลวงตาบอกเองไปสวดมนต์เดี๋ยวเองจะรวยอะหนูเอ๊ะจริงๆนะคะแต่พอสวดจริงๆแล้วคำว่าจนไม่มีจริงๆค่ะหลวงตา
หลวงตาก็เอ๊ะเหมือนเราแหละยังนึกว่าเอ๊ะเราสวดมนต์สวดเมื่อก่อนเนี่ยสวดประจำ
มันจะมาจากไหน
ที่สวดประจำสวดบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ไปเที่ยว มันก็ไม่ไปกินเหล้าใช่ไหมตอนเย็นมันกินเหล้าทุกวันมันก็ไม่ไป
อ๋อ
มีนึกอย่างเดียวเนี่ยแหละเงินเดือนมันก็ต้องเหลือแค่นั้นน่ะมันนึกต่อไปขนาดนั้น แล้วมาตอนหลังเนี่ยโอ้มันไม่ใช่ มันมากกว่านั้น ก็เลยลาออกไง ออกจากงาน คือการสวดมนต์เนี่ยแหละทำให้ออกจากงานนะ
แล้วอันนี้หนูถามเผื่อเพื่อนๆที่ฟังกันอยู่ใช่ไหมคะว่าอ้าวแล้วถ้าเราฟังหลวงตาเยอะๆสวดเยอะๆเราจะลาออกไหมอะ
ลาออกแล้วต้องดูด้วยนะ ออกแล้วไม่ใช่ไม่ทำนะ ออกมาแล้วก็ไม่สวดมนต์นะ
โอ
มันไม่ได้นะเพราะวัตถุมันจะไปติดวัตถุอีกไม่ใช่บอกหลวงตาก็
้
หนูก็ลาออกมาแล้วเนี่ย ตั้งหลายปีแล้วไม่เห็นดีขึ้นเลยเอาจริงไหมล่ะ
งั้น แสดงว่ากุญแจสำคัญเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะไปทำอะไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หนูมองเห็นคือ คนเราอ่ะที่มันสำเร็จเพราะมันมีความมุ่งมั่น
ใช่
หลวงตามุ่งมั่นในการสวดมนต์หลวงตาเลยสำเร็จ
ถูก
อ๋อหนูนี่ปัจฉดะเลยค่ะทำทุกอย่างเขาให้สวดอะไรก็สวดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
แล้วก็
<laughs> พูดถึ
ลุ่มๆดอนๆด้วยค่ะ
ง ท่านก็ยังบอกว่าถ้าเองสวดจริงๆนะเวลาเองคิดถึงโลกเองต้องกลับมาให้ไว
อืม
กลับมาอยู่กับพระกลับมาอยู่กับบทสวดมนต์ให้ไวประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> แต่สวดมนต์ก็ไปสวดที่วัดโน่นนี่นั่นนะไม่ใช่สวด ทุกเวลาที่นึกได้ใหม่ๆก็ทำอย่างนั้นนะ
อืม อ๋อแสดง แต่มันอาจจะเป็นในเรื่องของค่านิยมไงคะหลายๆคนจะรู้สึกว่าถ้าเราได้ไปวัดเหมือนเราได้ไปสัมผัสใกล้ชิดธรรมะไปปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
ธรรมะไม่อยู่ที่วัดนะมันอยู่ที่เรานะ ธรรมะอยู่ที่วัดเหรอ อยู่ที่เราเนี่ย
โอ้
เราสวดในบ้านเราก็มีธรรมะนะ <laughs> เราสวดในวัดมันก็มีธรรมะถ้าเราสวด
แสดงว่าธรรมะไม่ได้อยู่ที่ไหนแต่อยู่ที่เราทำแค่นั้นเอง
อยู่ที่เรา เราสวดทุกครั้งเราห่างจากความรู้สึกทางโลกทุกครั้งแหละ
อ๋อสมมุติถ้าหนูอ่านธรรมะธรรมะอยู่ในสมอง แต่ถ้าหนูไม่มีธรรมะธรรมะก็ไม่ได้อยู่ในนิสัยหนูเลยสิคะ
ไม่อยู่ เราก็รับ
อ๋อ
ทำเมินไปเรื่อยๆทำมอง ตามองตาหูจมูกลิ้นกายมองไปกับบันทึกไปนะ
ทำมึน อื
ก็ธรรมชาติไง
ม
ธรรมชาติมนุษย์นะ มันก็บันทึกมั่ง
อ่า